เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับขนาดภาพหรือรูปแบบในการถ่ายมีผลต่อความรู้สึกครับจะเห็นได้ว่านี่คือวิธีการพูดโดยที่เราใช้วิธีการ vlog นะครับก็ขนาดภาพมันก็จะรู้สึกว่าเราอยู่ใกล้กับคนดูเหมือนเราคุยกับคนดูมากขึ้นครับ กลับเข้าสู่ Creator101 ครับกับผมบี้เดอะสกาครับอยากรู้เรื่องอะไรสงสัยเรื่องอะไรคอมเมนต์นะครับในหัวข้อที่น่าสนใจผมจะเอามาทำในคลิปถัดๆไปนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับ Creator101 ในช่อง Bie The Ska ครับและหัวข้อในวันนี้ครับถ่ายคลิปยังไงให้น่าสนใจและดึงดูดครับสิ่งสำคัญที่คลิปเราจะน่าดึงดูดหรือน่าดูครับก็คือภาพและเสียงที่ออกมาครับนั่นหมายความว่าคุณภาพภาพที่ดีย่อมดึงดูดได้ในระดับหนึ่งครับผมยกตัวอย่างถ้าเราถ่ายวิดีโอในที่ที่แสงน้อยมันอาจจะได้ noise หรือได้ภาพที่แตกความน่าสนใจหรือการดึงดูดคนมันลดน้อยลงหรือการถ่ายวิดีโอที่มีการสั่นของภาพจนเกินไปมันจะทำให้คนดูครับรู้สึกว่าแบบดูยากแล้วเวียนหัวนะครับรวมไปถึงเสียงที่ใช้ครับถ้าเราถ่ายในที่ที่มีเสียงดังมากๆมีเสียงน้อยมากๆความน่าสนใจของคนพูดนะครับอาจจะลดน้อยลงยกตัวอย่างเราไปถ่ายคลิปที่ทะเลนะครับเราจะได้ยินเสียงคลื่นเสียงบรรยากาศที่ดังจนเกินไปทำให้เสียงของคนพูดไม่ค่อยได้ยินนะครับมันก็ลดความน่าดึงดูดหรือความน่าสนใจของวิดีโอนั้นลงได้ทั้งนี้ทั้งนั้นครับขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ที่เราต้องการถ่ายบางทีเราอาจจะต้องอยากถ่ายบรรยากาศโอเคเสียงบรรยากาศก็จำเป็นแต่ถ้าสมมติคุณอยากให้คนโฟกัสหรือสนใจที่คนผู้พูดนะครับจำเป็นต้องให้ผู้พูดมีเสียงที่ชัดและก็เคลียร์ครับ ถ้าพูดถึงการถ่ายภาพหรือวิดีโอแล้วครับบางคนอาจจะไม่ได้โฟกัสหรือสนใจว่าการใช้ขนาดภาพที่เหมาะสมหรือวิธีการถ่ายที่เหมาะสมมันสื่อความรู้สึกหรืออารมณ์อย่างไรครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับขนาดภาพหรือรูปแบบในการถ่ายมีผลต่อความรู้สึกครับเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นเลนส์วายแล้วถ่ายเป็นแบบ vlog แล้วถือกล้องครับซึ่งเลนส์นี้ผมใช้ประจำนะฮะเดี๋ยวลองเปลี่ยนดูทุกคนตามผมมาครับนี่คือการ vlog ของผมครับนี่คือฉากที่ผมใช้ในการถ่ายทำนะครับนี่คือกล้องตัวแรกของผมและนี่คือกล้องที่ผมใช้อยู่นะครับผมรวมไปถึงเลนส์ที่ผมใช้นะครับจะเห็นได้ว่านี่คือวิธีการพูดโดยที่เราใช้วิธีการ vlog นะครับก็ขนาดภาพมันก็จะรู้สึกว่าเราอยู่ใกล้กับคนดูเหมือนเราคุยกับคนดูมากขึ้นครับหรือเราอาจจะใช้วิธีการให้คนอื่นถ่ายให้ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับวิธีการคือเราต้องโฟกัสไปที่คนดูแล้วก็คือเลนส์นั่นเองครับก็อธิบายเช่นเดียวกันแต่ก็จะง่ายหน่อยที่เราไม่ต้องยื่นมือมาจับกล้องอยู่ตลอดเวลานะครับก็ให้ตากล้องช่วยในการแพนหรือการถ่ายได้ครับ และที่สำคัญครับอย่าทิ้งคนดูครับผมให้เขาอยู่กับเราตลอด หรือแม้กระทั่งการตั้งกล้องนิ่งๆนะครับมันก็เหมาะสำหรับการที่เรา set up ทุกอย่างไว้แล้วนะครับก็สามารถพูดได้เลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเหมือนเดิมครับคุณต้องคุยกับคนดูก็คือเลนส์ครับแต่การที่เราถ่ายอยู่ใกล้ๆครับจะทำให้เราได้สื่ออารมณ์ได้อย่างชัดเจนมากขึ้นกับคนดูครับยกตัวอย่างการถ่าย ASMR ครับควรที่จะได้เห็นอากัปกิริยาในการกินหรือสีหน้าท่าทางอารมณ์นะครับความรู้สึกการอยู่ใกล้เลนส์เป็นสิ่งที่ทำให้น่าดึงดูดได้เพิ่มอีกนิดนึงครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลครับไม่ว่าจะขนาดภาพอย่างไรครับการทำคอนเทนต์หรือวิธีการพูดกับคนดูหรือพูดในวิดีโอให้น่าดึงดูดหรือน่าสนใจเราจำเป็นต้องดึง energy หรือพลังออกมาแล้วส่งไปที่เลนส์ครับส่งไปที่คนดูครับในทุกๆครั้งที่ผมพูดครับผมจะจินตนาการว่ากล้องนี้คือเพื่อนของผมผมกำลังพูดกับเพื่อนของผมนะครับคนที่ใช้พลังนี้ได้ดีครับยกตัวอย่างเลยก็คือซิมคิวเทโอป้า
วันนี้อากาศดีมากมากเลยอารมณ์ดีเฮีย
เขางัดพลังออกมาแล้วก็ส่งต่อพลังทั้งหมดครับให้กับคนดูมันทำให้คลิปมันดูมีพลังแล้วดูสนุกขึ้นนะฮะตัวผมเองเมื่อก่อนครับพูดไม่ได้เก่งอย่างนี้นะครับผมค่อยๆฝึกถ้ากลับไปดูคลิปก็คือตอนที่ผมทำคลิปเกณฑ์ทหารเมื่อประมาณ9ปีที่แล้วตอนนั้นนะครับผมตั้งกล้องแล้วก็พูดกับกล้องยังพูดแบบ <laughs> ไม่ค่อยคล่องแล้วก็กระตุกกระตักนะครับไม่เหมือนปัจจุบันนะครับผมทำการฝึกนะครับโดยวิธีการฝึกของผมผมก็พูดหน้ากระจกพูดกับตัวเองลองงัดสักประเด็นหนึ่งขึ้นมาพูดยกตัวอย่างว่าจะพูดเรื่องเซิร์ฟสเก็ตผมก็พูดพูดพูดจนผมพูดได้ดีขึ้นแล้วก็ลองมาพูดกับวิดีโอแล้วก็พูดพูดพูดทำคลิปไปเรื่อยๆคุณก็จะพูดได้ดีขึ้นพูดได้เก่งขึ้นครับโดยสรุปครับวิธีถ่ายคลิปยังไงให้น่าสนใจและน่าดึงดูดครับสิ่งที่เราควรคำนึงถึงเลยก็คือคุณภาพของภาพนะครับควรมีแสงที่เพียงพอมีคุณภาพที่ดีไม่สั่นจนเกินไปครับผมเสียงที่ได้ควรเคลียร์ชัดนะครับไม่มี noise มากจนเกินไปครับรวมไปถึงขนาดภาพต่างๆหรือวิธีการถ่ายในแต่ละรูปแบบมีผลต่อความรู้สึกของคนดูครับสิ่งต่อมาครับคือพลังหรือ energy ครับเวลาเราพูดหรือแสดงหน้ากล้องครับมันจะทำให้คลิปมันดูน่าสนใจหรือดึงดูดขึ้นเวลาเราถ่ายครับและสิ่งสุดท้ายครับให้จินตนาการว่ากล้องคือเพื่อนหรือคนดูของเราอย่าทิ้งคนดูครับให้เสมือนว่าเราคุยกับเขาอยู่ตลอดเวลาครับถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือคำถามอะไรเกี่ยวกับการทำคอนเทนต์หรือทำช่องครับคอมเมนต์บอกใต้คลิปครับผมจะเอาหัวข้อที่น่าสนใจมาทำเป็นคอนเทนต์ต่อๆไปครับผมเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกับ Creator101 ครับกดติดตามช่อง Bie The Ska นะครับกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ครับผมสำหรับวันนี้ Creator101 ลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆ
บี้เดอะสกา